ขายในเกียรติโมนี่พ่อค้า เจ้าไปไต่ใส่เจ้าไปไต่กลางใจแน่แท้ แม่ใช่พ่อค้า โอ้ทางเขาไต่ทางไหนน้อยมีเกียรติโมเป็นจะไปไต่น้ำเด้อ เงยหน้าบังกล้องก็ได้แล้วพ่อค้าไม่ต้องยานไม่ต้องยานกล้องคอย มีหอยเห็ดขมเห็ดยูค่าก้อยแซ่บหลายเนี่ย เป็นได้ขายดีพ่อน้อยอาทิตย์ที่ส้มเนี่ย ขายดีพ่อจ้า คนหลายอยู่ในเนาะ หลายเพราะว่าเขาขึ้นมาบ้านวันหัตถฤกษ์ คนขึ้นมาบ้านหัตถฤกษ์อืม อืม
เอ๊ะสิได้ใส่มาเหมือนเนาะแม่เอ้ยเงียบก็เงียบ
ไป
ทั้งร้องทั้งเต้นอยู่นี่
อยู่ใส่ละไทยหลอนทั้งเตียนน้ำมาบอก
ร้องพร้อมเต้นพร้อมแล้วพ่อ
ผู้สาวแม่ข้าวยังพ้นทั้งห้องทั้งเตียน
จ้าเพลงไหนมาสิได้ขายใส่ได้พอ ว่าจะขายดีเฮ็ดหมด
มาได้นี่บางงอนนี่ตามหารจนาถ้าโดนแล้วนี่
ซื้อสามโลร้อยแถมบักนัดฟรีถุงหนึ่งพร้อมพ่อ จะน่าอยู่ทั้งพี่ละค่ะพ่อรถจะนากับอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะบ่มีบักข้าวงอดอกมันตายมาแล้วบักเงาะ
เออ อันนี้บ่บ่เป็นงอคู่ได้งอนักเรียน ลั่นดีหลายเนี่ย
เอาไปอีกค่ะมาหอดค่ะจ้ะ
แม่ค้ากับตุ๊ปูติปีงามงามมาเบิ่งเอา
ประกาศเทหลายเลยเจ๊ ประกาศเทหลาย อันเอาถุงมาคะเอาถุงให้แล้วนะลูก ตีถุงให้แล้ว นะ
อ่าผู้ใดมากับเขาวยามมาย่างโพโลก็มี ต้มโพโลก็มีเด้อ ยำแซ่บๆบ่ต้องไปกับเขามันยากเนาะ
สามโลร้อยจ้ะ
อยู่บ้านเฮแม่ค้า
อยู่ประเทศค่ะ
อยู่ประเทศหนองเข่งเฮาเนาะบ่ไกลกันอืมประเทศหนองเข่งบ้านเขาเอิ้นหนองเข่งล่ะ บ้านไทเจ้า กับข้าวสดๆร้อนๆเฮ็ดมาหมาดๆ
จ้า บอกไฟอยู่กกนั่นนะแม่นั่น แม่น นั่น รถขั้นขาวย่างไปนี่ต่ำตึงเลยแม่
กองถ่ายหยังมัน ฮะ
โอ้เฮ้ย
รถเลยสาว
มาขายของ
ถ่ายรูปมันหยัง
มาถ่ายรูปไปลง YouTube ไปลงคลิป
โอ้ลงคลิป
แม่น
ถ่ายให้แน่เอา ที่ซื้อ
ซื้อหยังซื้อเพิ่นอุดหนุนบักพริกบักเขียนี่แล้ว หมาก มะลาขี้นกเนี่ย
เป็นซื้อ
มะลาขี้นกเนี่ย
มักถ่ายเออ
เออขายยังไงหมากมะลาขี้นกนี่พอ สามถุงอาทิตย์ถือก็ซื้อเลข บ่ต้องไปรุ่นยากเนี่ยซื้อปุ๊บกินปั๊บ
กินได้เลย
แม่น
เออ
บ่ต้องไปรอพ่อค้าก็ใจดีเนาะพ่อค้าเนาะ ใจดีใจดี
แม่น
ซื้อได้เรียกได้อยากเผ็ดซื้อหมากพริก เออ เนี่ยไม้ไม้สาลีเนี่ยไอ้นี่ได้ของไหมกัน
ได้สามถุงแล้ว
สามถุงห้าสิบบาทขายกันถึกๆแถมถุงยางหูอยู่อีกไปหากระเป๋าพ่อแม่นบ่แถมถุงไม่นั่น
แถมถุงหนึ่ง
เออแถมถุงหนึ่งใจให้ถุงมึงไง เออ นี่แหละพี่น้องตลาดนัดสปตมีแต่คนหมักมวนก็
แม่นผมก็มักมวน
ตลาดนัดสปต เออ เออถ้านี่มันงอโรงเรียนบ่มันงอคู่
งอโรงเรียนกับมีจ้ะงอโรงแรมกับมีด้วยจ้ะ
เออ มาโกกับมี
งอโรงแรมนี่ไปกับแม่ค้าได้เลยจ้ะ
บักโกบักโกบักโกดำเด้อ
ค่ะเลือกได้ค่ะ
เรื่องหนึ่งเออ
บัวค่ะบ่มีผัวแม่จ้างมีมาแล้วบ่มี
ว่าใจไงไร
เป็นแสนบ่แม่
ต้องการลูกโป่งไหมนี่ได้สายไหมก็มีลูกโป่งสายไหม ต้นลูกโป่งต้องสายไหมขายทื่อเจอ ผู้ค้ากับเป็นทหารใจผู้ดีมุยรวยอยู่เนี่ยแม่ค้าเออแม่ค้าผู้ดีมุยรวย ตีเราตอกจากลุงพ่นก่อน เอาของไปต้มยังพ่นตีเราแต่ลุงพ่นมาขายอยู่เนี่ย คนส่งบ่หมด เป็นในไปเชิงสารเขาตาบ่ เขาจะแต่น้ำนั่งเขาตาบ่
หนูบ่ได้ไปแม่ได้ไปเดียว
เจ้ตีเราไปพูดเราตรง อ่ากับก่อยำแรงทอดไก่ทอดปีกไก่น่องไก่ มีหมด ขายถึงๆแม่แม่ค้ามิตรผู้เป็นหัก เออสวัสดีจ้า ห้ามเอื้อนปู่ตอนมายืนเอาผู้ใดมักสีมาได้ไงก็มักเถอะแต่บัก สวัสดีครับผู้ใดมักสีทั้งที่เด้อเดี๋ยวสีเขียวสีเสียดมีวันนั่นล่ะ
ใกล้เบิดแล้วเด้อหมากระพู
มาก็พูดมาในจากเด้อแม่ค้าตุ๊ปูติ๊บปีเยอะเบีย อืม อืม ใช่ตลาดนัดย่ำมาแดง โอ้แม่ค้าขายดีป่ะเนาะแม่ค้า
บ่ได้ขายอยู่พ่อ
บ้านอยู่ไสล่ะ
อยู่พุ่นแล้วบ้าน
ตะไก่
ศูนย์จ้า
โอ้กมศูนย์ เอาตลาดนัดเมื่อไหร่เนี่ยกมศูนย์นี่
จันทร์กับวันอังคารค่ะ
มันจันทร์กับวันอังคาร มาหยังเนี่ยมาหยังนี่
อะโวคาโดค่ะ
โอ้บ่แม่นมาไม่ประเทศเฮาเนาะ
เอาไว้ประเทศเฮานี่ล่ะแม่
บ่แม่นซื้อของเฮาบ่เป็นจังซั่น
มาหยังสนะ
บ้านเฮาต้องเอิ้นหมากผู้โว มาเด้อมาซอยเด้อแม่ค้าทั้งพี่ แม่ค้ากมศูนย์บ้านแม่ชัยพจน์อ่ะ ใช่นี่กับแม่ค้าซีนหมู เนี่ยหมูงามๆสดๆ นี่ถ้าเนี่ยงามสามชั้นสองชั้นมีเหมือนเนาะ สูงกว่ารถทัวร์เป็นบ่
แม่น
รถรถทัวร์เธอมีสองรถทัวร์ก็มีสองชั้นหมูเธอมีสามชั้น
แม่น
ขายถือก็รถทัวร์รถทัวร์กันละสิบล้านเนาะ
แม่น
อันนี้นี่ละตลาดนัดสปตมันคนหลายจริงละ อืม ไปโชคดีมันหมันนะพ่อค้าเด้อ ท่านนี้นักร้องว่า หมดแล้ว
ของอะไร
คือแรงเร็วแต่รถจะหนัก คือแรงมาเร็วกันแท้ แรงน้ำมาทันเลย ว่าเจ้าอยู่บ้านน้นอยู่ แรงเร็วได้หรอ
ญาติ
เอาเด้อมีนักร้องจากเพียงโพสพี่น้อง
หาหาทำได้
โอ้พี่น้องเบิ่งเยียนนะนี่ มาใส่บ่กล้าขายเยียนน่ะ
อยู่พี่ไม้บัดดงใหญ่จ้ะ
โอ้ยเนียนละแม่แถวนั้นเนาะ ดงนี้ดงน้อยก็มีแต่ป่าตัวน่ะ
จ้า
นับไปจะโน่นบางทีโน่นกระเบียงไม่เรามีแต่ป่า เป็นในบ้านเขาบ้านยังนะตัวไม่กล้า
จ้า
บ้านเลยที่เขา
เพิ่นก็จะหวานก็หวานแต่ส่วนมากจะหวานเราแหละแถวบ้าน
อืมบ่ได้ไป
เพราะว่ามันมีน้ำคลอง
บ่ได้ผ่านไปโดนแล้ว
จ้า
ไปไปแถวที่แถวตลาดประดูนี่
นั่นแหละกันนั่นแหละก็เลยไปหน่อยนึงแหละแถวบ้าน
ก็เห็นอยู่รู้อยู่ ร้านหลานสาวอยู่หน้าวัดนั่นร้านนี้น้อย
จ้า
เออ บ้านนี้น้อยหลานสาว
จ้า
เจ้าวาดกับหลานชาย มาสมพร ไปโชคดีมันมัน
จ้า
อ่า เอ้า ขนมมีตลาดเหมือนบ่มีคนขายบัดนี้พี่น้อง อืมเป็นไง ขอท้าด้วยมันบ่ ทำไมปลด เอา ปลดโลด บางทีอาจเสียใจกันเป็นพี่น้องกันบ่บอกบ่ถือเด้ เพราะว่าคนแถวนี้คือกันไหม มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผมขอฝากพระคำของพระเจ้าครับตาได้ไหม
อะไรครับ
พระคำของพระเจ้าได้ไหม
อ่านจ้าให้คุณตาอ่านจ้า
ให้อ่าน
ฝาก
เออฝากให้อ่านว่า
ฝากให้คุณตาอ่านจ้า
ถ้าอ่านไม่ได้แล้ว
ฮะ อ่านว่าเป็น
เพราะฉันปึกเดียวเออ
เป็นหยังจ้า
จับไว้แล้วก็เอา
เป็น
อย่า
ไว้คืน
หยัง
เคิมการจับมันจับได้แต่ว่า
อ่านบ่ได้
ผมไม่บังคับนะ
เออนี่ของรู้จักแล้ว
โอเค
อ่านออกอยู่เข้าใจอยู่บ่เป็นอย่างโชคดีไม่ใช่บ้านอยู่ไสบอกเธอนี่
นี่แหละจ้าอยู่หนองคูนี่จ้า
โอ้บ้านของกูเข้าใจบ้านพยาบาลแม่นบ่
จ้าจ้า
โอ้เข้าใจเข้าใจแค่นี้ก็รู้รู้แล้วว่าอ่านได้อยู่ดอกหนังสือนั่นน่ะบ่เป็นอย่างโชคดี
จะอวยพรนะคะเด้อ
เออพระเจ้าไว้พระนี่คือของ
พระเจ้าห้า
ศาสนา
จ้า
ศาสนาคริสต์ว่ายังไง
จ้าคริสเตียนค่ะ
เออคิดเตรียมว่ามันคิดตังถ้าคิดตังก็ต้องซื้อของ
เพื่อพระ
อ่าดีมันมาเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์
มนุษย์จ้าให้
เออ
พ้นจากความทุกข์ความ
ถ้าคิดตังต้องขายของนั่นว่า เออเออเออเนี่ย เออถ้าคิดตังก็นั่นอ่ะ ไปโชคดีทุกคน ไปพี่น้องก็ขายหนวดไปฮื้อ นี่ได้งามๆ อ่า ร้านขายหมูกระทะกระเทอะโอ้มีหมดตัวเนี่ย ป้าแม่ค้าแม่ใจดีแต่เบิ่ง แม่ค้าเป็นใจดีใจดีแล้วล่ะ ผู้ใดต้องการกับข้าวยามมาแลงหมูโพโลหมูลาบยาต้มยาจีนก็มีนี่เนาะ
ไปไปต้มหัวพอต้มหัว
อ่าต้มงัวลิ้นงัวก็มีได้บ่มีลิ้นแบะ เนาะ
ไปหมอต้มได้ไหม
เออนี่หม้อต้ม ลาบขมต้มแซ่บซึ่งหมู่นี้
แม่นพ่อ
แม่นบ่
แม่นครับ
อืม
กินมื้อนี้ขมอีกสามมื้อ
เออ กินแบบผมตายบ่เลี้ยงร้านนี่แซ่บอีหลี
แม่นครับ
หัวกินยี่หมอนเมียนแล้ว
แม่น
ไปไปโชคดีมันมันพอกัน
ครับผม
อ่าโชคดีโชคดีมามาใส่ก่อนเรื่องถามกัน
พุทธิสงฆ์ครับ
โอ้มา มาสื่อของอะไรเดี๋ยวจะไปถามโอ้มาจากไทยสงฆ์บุรีรัมย์เนาะ
ครับ
อืม ไปโชคดี มาเด้อปลาสมปลา นัว อืม จะไม่เคยคือสาวย้วนเนี่ยเหรอเธอ ไปเป็นย้วนได้เอง
ไปเป็นมาเดหลายเดือนแล้วล่ะจ้า
เป็นหลายเดือนแล้ว สาวย้วนแล้วนี่พี่น้องเอ้ยแม่ค้าผู้งามงาม ไปไหนมางานศพน้องเนี่ยเพิ่นนั่น
ครับ
อืมตายโลกกุล
จักถุงสามถุงเด้
พาแต่เมียไปเที่ยวได้ลูกเบียเมียสุดน้อยกับโพดลงโพดลงมันไปเที่ยวเนี่ย ความสุขก็
โดนๆแล้วสิไปเทียคอยดิไป
ใช้น้อยๆเดี๋ยวเถอะ ไปน้ำบอมแล้ว
อีหยังนั่นไล่สดบ่นั่น
ยูทูบ ยูทูบ
เดินเร็วกว่ายาย
แล้วเป็น เอฟ ซี ได้บ่นี่
ได้ไปถามลุงนภาท่าแก้วก็ได้ เออเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนี่ของสาวแหม่ม
ขนมครับขนม
วันนี้เรามากับน้องไส้บ่แม่นลูก อันนี้น้องน้องไส้หล่ะเราคนคนคนสุดท้ายว่าน้องน้องไส้คนสุดท้าย เออเป็นหนุ่มโยบ่ทันมีเมีย
แม่นหาเมียให้แน่นี่
น้องไส้เราเนี่ย
หาเมียให้แน่
เออว่างเป็นพ่อค้าต่างหาก
ครับผม
อืม เอาเบิ่งได้นี่น้องน้องน้องไส้สาวแหม่ม ได้น้องไส้สาวแหม่มหน้าตาละรอนี่รอได้พอ
ไม่ใช่
อดรอได้แม่ลืมข้าว <laughs> ลูกลูกชายเราดอก ลูกชายหลาเรา บ่ทันมีบ่ทันมีไก่แม่รอแต่ลางเดียวมันนะว่า
บอบอท่านมีอยู่นี่หาให้แน่
ก็สิว่ารอดเตรียมกำแพงมันบ่
มาเดี๋ยวมาใกล้
เออของสาวแหม่มพี่น้อง ก็คือขนมหวานปลาสมก็มี อืม อ่ะ มันว่าลูกมันแน่นอนเลยนี่ สั่งยังน่ะบักโก บักโก นะ บักโกดำ ขันอยู่บ้านเขามันสิฝาดสู้อย่างเออ อันนี้บางมังคุดโลละทำไมนี่ โอ้โลห้าสิบ ไปไปโชคดีมัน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  อาทิตย์หน้าพอกันไหมเก่าเราคนพวกเก่า ได้เนี่ยขายเป็นถุงนี่ถุงละสี่สิบบาท เออย่ามมาแรงมันจะขายถือแล้วมันจะกลับบ้านมาเด้อพี่น้องคนนวลบ้านนั่นน่ะ ลูกชิ้นใส่กรอกมีมัด มันจะกลับบ้านแล้วมันจะขายทุ่มขายเท่หรอ อยากของซื้อของถืออย่าเฝ้าซื้อตะเวนมันว่า อันนี้ถ้านี่มันผักเป็นบักเขียบักพริก อ๋อทุกอย่างสิบบาทเนาะบางอย่างสิบบาทบางอย่างยี่สิบ แม่ค้ากับพี่ตะบูเป็นตาหัก เออ
หน่วยบัวมาขายมันจะก็มันยางชายลูก
ขายขายเมื่อแล้วจ้ะขายมาแล้วเขามาเหลือน้ำพี่น้ำนองงอนตัว หมดแล้วมันนี่ตีลงมาจ่ายของพ้นมันน่ะไปส่งของพ้นอย่างแรงไม่ขายที่ รถซ่าเลงเนี่ยบนมันรถปิกอัพ บ่เจง บ่เจงบ่เจงดอกเบิ้งแม่ค้ามีแต่พูดตุปูที่ปีเป็นสังหารสุคนอุดหนุนเราเนี่ย เออ เว่าก็มวนตัวแม่ค้าไทย แม่ค้าตลาดนัดสปตมีแต่ผู้เว่ามวน
จ้า
อืม นี่หรือ เออ
เพราะว่าม้วนที่ได้ขายกี่พ่อ
เออก็จังว่าตัว
วันนี้มันยังไม่อยากซื้ออยู่
เออ เปียผู้ใดผู้นั้นในปลาไม่หนึ่งแรงเนี่ยปลานิ่มตัวมันเริ่มเติมเดียว บางมือเราไปปางมาตัวบางแง่ขาวจานพานมันนั่น ตะกี้เราขายไข่ อยู่ต่อมาเราขายปลา เงี้ยบอก
ขายแต่ปลาตลอดจ้า
ตี โอ้ปลาเป็นเป็นตู้อยู่ยุคเป็นเจ้าของปลาวะ
จ้า